สวัสดีตอนเช้าค่ะสวัสดีตอนเช้าวันพฤหัส สั่ง Amazon อีกแล้วนะคะ เปิดกล่อง Amazon มือถือค่ะ สั่งมือถือนะคะของ Oppo นะคะ จะให้วันเกิดลูกชายเมืองไทยนะคะ จะส่งกลับไปกับเจ้าของร้านเขาจะกลับเมืองไทย ก็เลยสั่งเมื่อคืนนี้เขามาส่งประมาณทุ่มครึ่งนะคะ พนักงานมาส่งประมาณทุ่มครึ่ง มากดออดแล้วก็ให้เราบอกรหัส บอกขอพินโนมาด้วยเขาบอกพินอะไรว่าอย่างงี้ชื่อนามสกุลเหรอปกติ พนักงานเวลาเขามาส่งของอะค่ะเขาก็จะให้เรา เซ็นรับเซ็นชื่อนะคะแต่ทีนี้มันเป็นมือถือเนาะ มันแพงด้วยไง แล้วถ้าเกิดมันสูญเสียสูญหายอย่างเงี้ยเราก็จะ ไปทวงคืนกับเขาเขาก็จะได้รับใช้เราเป็นเครื่องเลยนะคะ เสร็จแล้วเขาบอกว่าที่ไหนล่ะพิมพ์ที่ไหนเขาบอกว่าเราส่งอีเมลหาคุณ ก็เลยไปเปิดดูในอีเมล ทีนี้เขาก็เลยบอกนั่นแหละพิมพ์อยู่ในอีเมลที่เขาส่งมา เขาก็เลยกดพิมพ์เข้าไปในเครื่อง ที่เขาจะให้เราเซ็นรับอะค่ะก็เท่ากับว่าพิมพ์นั่นแหละเซ็นรับนะคะของ Oppo เดี๋ยวค่อยมาเปิดดู แล้วก็ตัวนี้ได้มาแล้วค่ะ มาม่าเย็นตาโฟ รอนานมากนะคะ หานานมาก คิดว่าเขาจะขึ้นราคาก็เป็นเรื่องจริงจริงๆนะคะเป็นเรื่องจริง เพราะว่าเราเข้าไปสั่งทีไรมันจะไม่มีเส้นหมี่เย็นตาโฟนะคะมีแต่เส้นใหญ่เย็นตาโฟ เส้นหมี่โฟจะไม่มีเลยหายากมากนะคะใน Amazon เสร็จแล้วรัฐก็เลย ก็ดูทุกครั้งเข้าไปดูทุกครั้งก็กดเส้นหมี่โฟเส้นหมี่โฟทุก แต่ก็ไม่ได้สักทีนะคะ เสร็จแล้วพอกดเข้าไปเจอพอดีก็เลย ราคาขึ้นมาเป็น ลังละ 29.99 นะคะ ก็ตกพันกว่าบาทบ้านเรา ถือว่าแพงมากเลยนะคะ เส้นหมี่น้ำใสก็แพงนะคะเส้นหมี่น้ำใสก็21ยูโร มาม่าวุ้นเส้นต้มยำ ก็อยู่ที่25ยูโรกล่องหนึ่ง30ห่อนะคะแต่ตัวนี้แพงสุดค่ะ เส้นหมี่โฟนี่แพงสุดแต่ก็ดีได้แล้วก็พอเห็นแล้วก็เลยเข้าไปสั่ง2กล่อง แต่ไม่มีค่ะมีเหลือแค่กล่องเดียวก็เลยได้มากล่องเดียว ไม่เป็นไรค่ะกล่องเดียวก็ทานนานอยู่30ห่อ หน้าหนาวอย่างนี้นะคะ มีติดบ้านไว้ดีนะคะเนี่ย เส้นหมี่โฟค่ะได้มาเรียบร้อยแล้วนะคะ สิ่งที่รอคอยเวลาเราไปทำงานพกไปสะดวกค่ะสะดวกมากนะคะ สะดวกมากพกไปแล้วก็เอาผักไป เอาไข่ต้มไปนะคะ เส้นหมี่โฟ นะคะ โอเคนะคะ สนใจก็เข้าไปสั่งได้นะคะใน Amazon ค่ะ เสร็จแล้วรัฐก็จะมาแกะมือถือค่ะ เขาก็ใส่กล่องแพ็คมาอย่างดีเลย นี่เป็นกล่องของเขาเนาะ กล่องบริษัทของเขา Oppo ให้วันเกิดให้ของขวัญวันเกิดลูกชาย ลูกชายคนโต อยู่ที่เมืองไทย ดูซิเขาแถมอะไรมาบ้าง แถมที่ชาร์จมาเหมือนปกตินะคะ นี่ก็เป็นสายชาร์จ นี่เป็นหูฟัง เป็นหูฟัง สายชาร์จ แล้วก็หัวปลั๊ก นะคะของเขา นี่ก็เป็น เครื่องนะ สีน้ำเงินนะคะ สีน้ำเงินบางๆ สีน้ำเงินแบบจางๆ หน้าจอก็ประมาณนี้ Oppo นะคะ เอาที่เสียบเขาอยู่นี่ไม่มี ตัวนี้เป็นอะไร อ๋อเขาแถมเคสมาด้วย แถมเคสมาด้วย1ชิ้นนะ แล้วก็ที่เป็นเสียบซิม แถมเคสมา เคสก็เป็นสีน้ำเงินนะ สีน้ำเงินเข้มเลยนะคะ เคสสวยค่ะ ใส่เคสแล้วสวยเลยค่ะ โปร Oppo Oppo Find X Tri Pro นะคะ Oppo X Tri Pro Apple Find X Tri Pro นะคะมาเรียบร้อยแล้ว นี่ก็เป็นบัตร อะไรไม่รู้ข้อมูลนั่นแหละข้อมูลให้อ่าน อยู่ในซองนี้นะคะ ใส่ไว้ในนี้ ใส่เคสแล้วสวยค่ะ สวยเลย Oppo สวยสวยสวย เก็บเข้ากล่องค่ะ โอเคค่ะ เอาให้ดูเท่านี้ละค่ะ เปิดกล่องให้ดูค่ะ